สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับอาจารย์ตุ๋ยงานพิมพ์เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ หัวข้อที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือ ความเข้าใจผิดครับในการแปลงไฟล์ภาพให้เป็นไฟล์ Ai ครับ เพื่อนๆบางคนเคยเจอไหมครับเวลาเราส่งไฟล์ภาพไปพิมพ์กับโรงพิมพ์ แล้วโรงพิมพ์บอกกับเราว่า ภาพเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเลย ขอเป็นไฟล์ Ai หรือไฟล์ต้นฉบับมีไหมนะครับ อ่าซึ่งเราไม่มีเพราะว่าไฟล์ภาพนั้นเนี่ยเราอาจจะได้จากกราฟิกคนเก่าที่ลาออกไปแล้วนะฮะหรือว่า ภาพนี้อาจจะโหลดมาจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็แบบเป็นไฟล์ artwork ที่เราชอบอย่างเงี้ยฮะแล้วเราไปพิมพ์นะปรากฏว่ามันไม่ชัดเนาะแต่โรงพิมพ์บอกให้เราเป็นไฟล์แปลงไฟล์เป็นไฟล์ Ai หรือบางทีเราเคยดูคลิปก่อนๆของผมเงี้ยแล้วก็ผมก็เคยบอกว่าแน่ไฟล์ Ai เนี่ยมันเหมาะมากๆที่จะทำงานพิมพ์ นะฮะแต่ความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราเอาไฟล์ภาพนั้นนะไปวางใน Ai แล้ว Save as ออกมาเลย ปัญหาคือว่าคุณภาพที่ได้นั้นนะมันไม่ได้สูงขึ้นเลยนะฮะอ่ะแล้ววิธีการที่ถูกต้องทำให้คุณภาพมันสูงขึ้นเป็นไปได้ไหม อะไรที่คนมักเข้าใจผิด แล้ววิธีการที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไร ตามมาดูกันเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าวิธีแปลงไฟล์ภาพเป็นไฟล์ Ai หรือเป็น Vector อย่างถูกต้องเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นขอมาดูวิธีที่ไม่ถูกต้องก่อนละกันนะครับผม วิธีที่ไม่ถูกต้องคือสมมุติว่าเพื่อนๆมีไฟล์ภาพ สมมติมีไฟล์เป็น อ่าผมเปิดไฟล์นี้ด้วย Ai แล้วกันนะครับ อ่าสมมติเป็นไฟล์ Merry Christmas นะฮะผมอยากจะส่งไฟล์เนี้ยไปพิมพ์นะครับ ปรากฏว่าเนี่ยครับบางทีดูก็ค่อนข้างจะรู้นะว่ามันไม่ค่อยชัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โรงพิมพ์อาจจะบอกว่าเออมีไฟล์ต้นฉบับไหมที่เป็น Ai หรือว่าเป็น พี ดี เอฟ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราไม่มีนะฮะเราก็เลยบางครั้งเนี่ยเพื่อนๆก็เข้าใจผิดว่างั้นเราอย่างนี้ได้แล้วกัน ก็คือเอาไฟล์ภาพเนี่ยมาวางใน Ai เลยนะครับหรือว่าบางทีเราอาจจะเปิด บางคนก็อาจจะวิธีใช้วิธีเปิด artboard ขึ้นมาโอเคต้องการทำการ์ดห้าคูณเจ็ดนิ้วปุ๊บเราก็ import ภาพเข้ามาใช่ไหม วิธี import ภาพเข้ามาก็ปุ๊บได้ไฟล์มาแล้ว บางคนก็อาจจะไปใช้วิธีนี้นะครับในการวาง นะสมมติผมพอดีรูปมันไม่พอดีห้าคูณเจ็ดอะเนาะ สมมติเราก็เผื่อตัดตกไปหน่อยละกัน นะครับเผื่อตัดตกไปฟืบฟืบ นะจำได้ไหมว่าสอนตัดตกไปยังไงเอ่ยอ่ะสมมติทำตัดตกเรียบร้อยเลย อ่ะเรียบร้อยอ่ะมีสีแดงนะครับทุกอย่างนี้เนี่ยตัดตกหมดโอเคเหมือนถูกต้องเลยนะครับแล้วเพื่อนๆก็ใช้วิธีเนี้ยเซฟไฟล์นี้เป็น Ai ให้กับทางโรงพิมพ์นะครับ อาจจะเขียนว่าการ์ดปริ้นนะฮะ ปัญหาก็คือ ไฟล์ Ai ตัวเนี้ย ไม่ได้มีคุณภาพที่มันแตกต่างไปจากที่เพื่อนๆเห็นหน้าจอเลยคือมันไม่ชัดอย่างไงก็อย่างนั้นเลยนะฮะ ปิดไปปุ๊บผมเปิดขึ้นมานะฮะ ผมลองเปิดขึ้นมาดู ฟึบ Ai เมื่อสักครู่ Open ขึ้นมาปั๊บ นะฮะ ไม่ได้มีความชัดขึ้นเลยนะครับ คือที่โรงพิมพ์ขอว่าต้องการไฟล์ Ai เนี่ยเพื่อที่จะ ต้องการไฟล์ที่คุณภาพดีขึ้น อาจจะมีคำถามว่าโอเค ไฟล์ที่โรงพิมพ์ได้มาในตอนแรกเนี่ยที่เป็นไฟล์ JPEG เนี่ยครับ ไฟล์ที่แบบ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนี่ย บางทีโรงพิมพ์เขาอาจจะพยายามจะหาดูว่า เออ ถ้าหากว่ามีไฟล์ต้นฉบับที่ทำด้วย Ai เนี่ยอาจจะชัดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เนี่ย JPEG ก็ไม่ชัด Ai ก็ไม่ได้ชัด นะฮะ ต่างกันเลยนะครับผม โอเค คราวนี้ มาดูวิธีการที่ถูกต้องดีกว่าว่าถ้าหากเพื่อนๆเนี่ย มีไฟล์ต้นฉบับเป็นไฟล์เนี่ย Merry Christmas แบบนี้แล้วก็ภาพไม่ชัดเลยแบบเนี้ย จะมีวิธีการทำอย่างไรให้มัน ชัดขึ้นโดยการส่งไฟล์ Ai อย่างถูกต้องให้กับทางโรงพิมพ์นะครับ นะฮะ อันนี้คือย้ำอีกทีนะครับ จริงๆแล้วถ้าหากเพื่อนๆสร้างไฟล์ด้วยตัวเองตั้งแต่แรกนะฮะ ก็คือสร้างด้วย Ai ก็คือจะจบเนาะ มันก็ได้ไฟล์ที่คุณภาพชัดอยู่แล้วนะครับ แต่นี้เรามาพูดถึงแบบวิธีลัดกันว่า โอเค ถ้าแบบได้ไฟล์จากคนอื่นมา แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำเองใหม่ได้ หรือว่าให้เขาทำใหม่ได้เนี่ย มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ โอเค อ่าผมก็มาเปิดไฟล์ Ai เมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาไฟล์ตัว JPEG มาวางครับ ก็คือเริ่มต้นแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าแทนที่เราจะเซฟออกไปเลยนะฮะ เซฟออกไปเลย เรามีฟังก์ชันชื่อว่า image trace นะครับผม ถ้าหากว่าเราคลิกที่ภาพนะครับในโปรแกรม Illustrator เนี่ยครับ มันจะมีเมนูนี้ขึ้นมาครับด้านบนนี่ครับ เมนูนี้คือ image trace นะครับ ซึ่ง ก่อนที่เพื่อนๆจะกดเนี่ยจะมีเมนูข้างๆนี้ด้วยนะฮะ กดข้างๆนี้ด้วย ผมคงไม่มาย่อยว่าแต่ละฟังก์ชันมันทำยังไงบ้าง แต่ผมจะมาเจาะวิธีการใช้ฟังก์ชันที่จำเป็นเลยแล้วกันนะฮะ ฟังก์ชันที่จำเป็นเลย โอเค อย่างแรกครับวิธีแบบหยาบๆเลยนะฮะ หยาบๆเลยคือการแปลงแบบทั้งดื้อๆเลยทั้งหมดเนี่ยเป็นไฟล์เป็น Vector เลยนะครับ เป็น Vector เลย กดนี่ครับผม อันแรกเลยปุ๊บนะเพื่อนๆจะได้ไฟล์อารมณ์นี้ฮะ อารมณ์นี้ ผมขออธิบายสั้นๆในคลิปนี้ว่าการนำไฟล์ไปพิมพ์นะฮะ อะไรที่เป็นแบบตัวอักษร อะไรที่เป็นแบบว่าสิ่งที่ต้องการรายละเอียดค่อนข้างสูงนะฮะ อันนี้ก็ควรจะทำด้วย Vector นะครับ แต่แต่ว่าพวกภาพถ่ายเงี้ยยังยังไงยังไงมันก็มาจาก ตัวภาพที่เป็น raster อยู่แล้วจากกล้องถ่ายรูป ฉะนั้นเราไปแปลงเป็น Vector ก็อาจจะไม่เหมาะนะฮะ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมาก แล้วก็ไฟล์จะหนักมากๆด้วย ถ้าแปลงแล้วเนี่ยมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับ มันจะ detail มันจะไม่ไม่ ไม่มีนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นการ ได้ภาพที่มัน art art ไปอีกแบบหนึ่งถ้าหากเพื่อนๆรับได้แบบนี้ก็ได้ไฟล์ Vector แล้วนะ ก็คือคมชัดแน่นอน แต่ปัญหาคือตัวอักษรเนี่ยพังเลยนะฮะ ตัวอักษรพังเลยคือจะบอกว่าการแปลงไฟล์เนี่ยครับใช้กับตัวอักษรเล็กๆไม่ได้นะฮะ ใหญ่ๆอาจจะพอได้แต่เล็กๆเนี่ยไม่ได้ แต่ก็มีวิธีขยับอยู่นะฮะว่าอาจจะพอชัดขึ้นได้ไหมโดยการที่ไปกดที่ ตัว panel ของตัว Image Trace ตัวนี้ฮะ แล้วก็มันจะมีฟังก์ชันนะฮะในการปรับอยู่นะครับผมมาดู Advanced ตัวนี้นะครับ ก็ลองเพื่อนลองเล่นดูคือมันก็ตอบยากนะฮะว่าการปรับอะไรแล้วมันจะทำให้เห็น นะฮะ เออพอได้ไหม ลองดูนะฮะว่า การปรับแล้ว text มันพอได้ไหมนะครับ ถ้าพอได้เนี่ยก็อาจจะจบเลยนะครับ อาจจะแบบโอเค ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นะฮะ text ได้จบเลยนะครับ โอเค สมมติว่าผมว่าแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ถ้าเป็น text นะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้ คือเราจะใช้ image trace เนี่ยแปลงเฉพาะในส่วนที่มันแบบไม่ใช่ text นะฮะ ส่วน text เนี่ยเรามาทำพิมพ์ใหม่เอาจะง่ายกว่านะครับผม โอเค สมมติเราได้ประมาณนี้เรารับได้แล้ว รูปต่างๆประมาณนี้รับได้แล้วนะกด expand เลย นี่ expand เนี่ยเราได้เป็น vector file แล้วนะ เนี่ยคมๆเลยรับรองว่าเนี่ยซูมเท่าไหร่มันก็ไม่แตกแล้ว มันจะอารมณ์เนี้ยนะครับ อ่า จากนั้นเนี่ย ตัวที่เป็น Merry Christmas เนี่ยก็แนะนำว่าพิมพ์เอานะครับ พิมพ์เอาจะง่ายกว่านะครับ ไปที่ layer นะครับ แล้วก็ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ ไอตัว layer ล่างแล้วก็ Christmas นี่ออกไปก่อน หรือว่าเราจะล็อกไปก่อนก็ได้ แล้วเราก็พิมพ์นะพิมพ์ทับตำแหน่งเดิมนะครับ ก็ อ่า Merry นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บก็มี Christmas นะครับผมพิมพ์ไปก่อนนะ แล้วก็มีต่อมาคือ and Happy New Year นะครับ โอเค อ่ะก็ลองหาฟอนต์ดู จริงๆ ไม่จำเป็นต้องฟอนต์เดิมก็ได้เนาะ เพื่อนๆ ก็อาจจะลองหาฟอนต์ที่ถูกใจนะครับ อ่า สมมติเป็นฟอนต์นี้แล้วกัน ปึ้ง สมมุติเนาะ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นฟอนต์ที่แบบ basic หน่อย อันนี้แล้วกันผม นี่ อ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้เลย อันนี้อยากให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆเนาะว่ามันทำงานยังไงนะครับผม นะก็ and happy new year ก็ Merry เดี๋ยวก็อาจจะใหญ่ขึ้นนิดนึง Happy New Year ใหญ่ขึ้นนิดนึง โอเค ปึ๊บนะจัด center หน่อยนะครับ เล็กลงนิดนึง เล็กลงนิดนึงอ่าสมมุติว่าเรียบร้อยนะครับ เราล็อกไปปุ๊บ แล้วก็ลบข้างล่างออก โอเค มันเป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนอ่ะปิดตานี่จะได้ไม่งงนะครับ มันเป็นก้อนแล้วก็ คลิกขวานะครับ แล้วก็ ungroup เสียนะครับผม แล้วก็อ่าโอเค ตอนนี้คลิกได้แล้วเนาะ ก็มีเทคนิคในการ select อยู่นะฮะ อย่างเช่น อันไหนที่เรา select ไปแล้วมัน มัน มันติดนะฮะ เราจะไปลบเนี่ย เราจะลากคลุมมันไม่ได้เนาะ ก็ อาจจะคลุมจากข้างนอกเข้ามาปุ๊บ แล้วก็กด shift นะฮะ select ตัว background ทิ้งไปนะ จะได้ตัวนี้แหละ ลบปุ๊บ อ่า โอเค มาแล้ว เป็นไง ได้ Merry Christmas and Happy New Year มาแล้วนะฮะ โอเค การ์ดนี้รับรองว่าคมชัดแน่นอน ตรวจง่ายๆก็คือลองซูมไหมฮะ เนี่ยฮะ Vector ซูมยังไงก็ไม่แตกนะครับ ฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยได้งานพิมพ์ที่คมชัดออกไปแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คืออ่ะสรุปนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเพื่อนๆ เอาไฟล์มาใน เอ ไอ นะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน Image Trace ดู ส่วนที่เป็นข้อความแนะนำว่าให้พิมพ์ใหม่ใน เอ ไอ เนี่ยแหละครับ แล้วค่อยเซฟ เนี่ย save as ออกไปเป็นไฟล์ เอ ไอ ให้กับโรงพิมพ์ อันเนี้ยรับรองว่าคมกว่าเดิมแน่นอนอ่ะ นะครับ ฟืบนะเดี๋ยวลองมาเปิดเทียบกันเลย เปิดเทียบกันว่าของเก่า กับของใหม่ความคมชัดแตกต่างกันขนาดไหน นะฮะคงเห็นแล้วเนาะเนี่ยซูมไปแตกเลยนะฮะแตกเลย แต่ว่าอันนี้แหมคมนะฮะก็ได้ภาพ art art ไปอีกแบบหนึ่งนะครับโอเค ต่อมาสมมุติว่ากรณีที่เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบไม่ชอบรูปสไตล์นี้นะครับอยากจะได้แบบรูปที่มันเป็นรูปจริงๆอะฮะก็แนะนำว่าเราก็คงต้องหารูปนะฮะที่มันเป็นรูปนี้ มาใหม่นะครับแต่ว่า text เนี่ยต้องพิมพ์ใหม่ด้วยโปรแกรม เอ ไอ นะครับโปรแกรม Illustrator ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะหาหารูปมาซึ่งผมอ่ะก็ได้ลองเตรียมรูปนี้ไว้แล้วโดยที่ไม่มี background นะครับก็โอเคผมไปหามาปุ๊บ นี่ตัวนี้ High Res ตัวนี้เลยเนี่ยคมนะเป็นรูปที่คมแต่ว่าตัวนี้ไม่มีข้อความนะครับ วิธีก็คือเราเอารูปนี้มาแทนเลยนะครับมาแทนเลยก็อาจจะลากมาง่ายๆเลยก็ได้ปุ๊บอ่า โอเคลากมา แล้วก็ นะครับจากนั้นก็ปรับซ้ายเนาะ ฟืบ นะ แล้วก็ไอ้ layer แรกที่เป็น layer ตอนแรกเลยก็ลบออกไปนะครับปิดตาไปก็ได้นะครับโอเคก็เหมือนเดิมครับให้อยู่ในระยะตัดตกนะครับให้ดูสวยงามตามที่เราชอบเลย อ่า โอเคจัด center นิดนึงอ่าโอเคเรียบร้อยไหมอ่าเรียบร้อยแล้วลองดูซิสมมุติว่าเราผม save as ออกไปเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ พร้อมพิมพ์เนาะโดยการที่เป็นกด Adobe พี ดี เอฟ นะครับแล้วก็นี่เลยกด save นะฮะแล้วก็อย่าลืมว่าเป็น พี ดี เอฟ เอ็กซ์ สี่ แล้วแล้วแต่โรงพิมพ์นะฮะแล้วก็กด use document bleed setting ก็คือว่าจะมีค่า bleed ไปด้วยนะครับกด save ปั๊บ เรียบร้อยดูซิว่าคมแค่ไหนนะครับผม โอเคได้แล้วนี่นะครับไฟล์นี้พร้อมพิมพ์แน่นอนนะครับพร้อมพิมพ์แน่นอนอ่ะคราวนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือสมมติเราจะทำงานพิมพ์ที่มันมีโลโก้แล้วโลโก้นั้นเนี่ยเรามีเป็นไฟล์ภาพไฟล์ JPEG นะฮะซึ่งไฟล์ภาพไฟล์ JPEG เนี่ยก็สำหรับโลโก้แล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าโลโก้ในงานไหนๆเราต้องการให้โลโก้เราเนี่ย คมชัดถูกไหมครับ ซึ่งแล้วก็โลโก้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไม่ใช่เป็นภาพถ่ายอยู่แล้วแบบภาพที่แบบมีรายละเอียดสูงฉะนั้นการแปลงไฟล์เป็น Vector เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะนะครับฉะนั้นวิธีการทำยังไงครับคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับสมมติผมลากไฟล์โลโก้ นะครับอันนี้ผมขอใช้โลโก้เป็นคริสต์มาสเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นโลโก้เป็นบริษัทของเพื่อนๆก็ได้นะครับวิธีการแปลงก็เช่นเดียวกับเมื่อกี้นะครับก็มาที่ Image Test แล้วดูข้างๆนะครับ เมนูที่นิยมแนะนำแนะนำใช้นะฮะก็จะมี High Fidelity นะอ่านผิดต้องขออภัยฮะ High Fidelity Photo กับ สิบหก Color นะฮะคือกรณีที่แบบว่ามีสีน้อยอย่างเช่นอย่างเงี้ยถือว่าสีน้อยผมใช้ สิบหก Color นะครับแต่ถ้าหากว่ามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเนี่ยอาจจะใช้ High Fidelity Photo นะครับตัวนี้ผมจะใช้ สิบหก Color นะครับกดปึ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับอ่ะเป็นไงครับโหแทบจะแบบไม่ต่างเลยเนาะกด expand ปุ๊บเรียบร้อยอ่าเรียบร้อยเสร็จเอา background ออกนะครับกด ungroup delete background ออกอ่าได้เรียบร้อยโอเค อาจจะมี บางอย่างที่มันปนๆไปก็ ก็ต้องมาเก็บรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ เก็บรายละเอียดนิดหนึ่งก็ โอเค กด delete ไป ถ้า delete ได้ก็โอเคเลยนะครับ อ่า นี่ได้โลโก้เป็น Merry Christmas แล้ว สมมตินี่คือโลโก้บริษัทเรานะครับ แล้วก็วางไว้เลย สมมติงานนี้ผมขอวางแทนตัว text นี้แล้วกัน ผม ผม ผมปิดตา อ่ะ ผม ผมปิดตาตัวนี้นะครับ ผมมาวาง layer ใหม่ ฟึบ อ่า เป็นไงฮะ ได้แล้วนะครับ คมชัดด้วย คมชัดด้วยครับ ซูมเข้าไปสิครับ นี่ไม่แตกเลยนะฮะ เนี่ยผมให้เห็นความแตกต่าง ถ้าเรามีไฟล์โลโก้ที่เป็นไฟล์ JPEG มาวางปั๊บ สมมติวางคู่กันเลย ไม่นับว่ามันมี background ขาวติดมานะ ลองดูความคมชัดที่แตกต่างกันนะครับ อ่า เป็นไงฮะ เริ่มเห็นว่าแตกแล้ว อันนี้ไม่แตกเลยนะครับ แน่นอนว่าไปพิมพ์ก็เช่นเดียวกันครับ ภาพ Vector ย่อมคมกว่านะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์โลโก้ที่คมชัดแน่นอนแล้วครับ ก็ ไปใช้วิธีนี้แปลงกันได้นะครับ แต่กรณีที่มันจะแปลงได้ค่อนข้างยากเลยคือสามมิติมีแบบมีนูนมีมีเงาอะไรพวกนี้ แปลงลำบากครับ แปลงแล้วมันคุณภาพมันไม่ได้ครับอย่างตัวนี้นะครับมีมีความนูนเนาะมีสมีสามมิติเป็นความสามมิติเนาะ กดแปลงปั๊บก็ ชัดไหมมันก็ชัดแต่ว่ารายละเอียดมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้อง ลองเลือกเอานะฮะนะครับดูว่าอย่างไหนเหมาะกันนะครับ ถ้ารับได้ก็โอเค มันก็จะคมแหละแต่คมในแบบนี้นะนะครับหรือว่าจะยอมว่าปริ้นไม่ค่อยคมมีแตกหน่อย แต่ก็ detail ของตัวโลโก้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ไอเดียนะครับในการทำ ไฟล์ภาพเป็นไฟล์ เอ ไอ อย่างถูกต้องเนาะนะขอย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่การเอาภาพนี่มาวางแบบนี้แล้วก็เซฟออกไป ซึ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลย แตกยังไงก็แตกอย่างนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม
เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะพอทราบวิธีการแปลงไฟล์ภาพเป็นไฟล์ เอ ไอ อย่างถูกต้องแล้วนะครับ แต่วิธีการนี้เนี่ยก็เหมาะที่จะไว้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉยๆ ในกรณีที่หาไฟล์ต้นฉบับที่เป็นไฟล์ เอ ไอ ไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ จริงๆแล้ววิธีการที่ดีที่สุดในการส่งไฟล์ไปโรงพิมพ์ก็คือว่าเราต้องสร้างจากโปรแกรมที่เป็น Vector ไฟล์ตั้งแต่ต้นเลยอาทิเช่นโปรแกรม Illustrator โปรแกรม InDesign เป็นต้นนั่นเองนะครับ จะได้ไฟล์ที่แบบมีคุณภาพสูง แล้วก็มีกราฟิกทุกอย่างตามที่เราต้องการเลยนะฮะ วิธีการสร้างไฟล์จากโปรแกรม Illustrator เนี่ยผมมีการสอนการสร้างนามบัตรด้วยโปรแกรม Illustrator ไว้ในคลิปกันก่อนนะครับ ยังไงลองไปค้นดูได้นะครับผมจะได้พอเป็นไอเดียสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ โอเค วันนี้ต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปความรู้แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ ถ้าหากดูใน YouTube ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ แต่ถ้าหากดูใน Facebook ก็อย่าลืมกด See First ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเอง วันนี้ต้องขอขอบคุณและขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ